เกรซ Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาตอบคำถามใน story IG นะคะโดย
นี่ไปตั้งอะไรมาไว้คะ
ใช่ค่ะ
ฮะตั้งอะไรไว้ให้บอกว่าให้พิมพ์คำถามกวนๆแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคำถามที่มานี่เป็นคำถามพื้นๆเลยฮะ
ก็ ทำให้ถามคำถาม ใช่ค่ะ ใช
พื้นพื้นไหนฟลอร์
่
เออ
ฟลอร์อยู่กับพื้นพื้น
ฟอร์ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ คือเป็น
อ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงดีคะ
คำถามทั่วไป
ไม่เป็นไรเราก็ตอบแล้วกันเพราะว่าแฟนๆถามมาแล้วเราก็อยากจะมี
ใช่ค่ะ
react นะฮะ
ส่วนคำถามกวนๆเดี๋ยวคราวหน้าพ่อป๊าป๊าหมามาตั้งให้แล้วมาลุมถามเกสนะคะ
อืม เดี๋ยวก็ช่วยช่วยตั้งดีกว่า นะ
อ่ะก็คือปกติเราก็จะเป็นคนที่แบบเอออัพคำถามอะไรอย่างนี้นะคะ ลงใน story อะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะ
คือ
ไอจี
แบบ
อะไร ไอ จี อะไรบอกไปก่อน
Grace underscore Apinpitcha นะคะ
มีต่ออีก
underscore youtuber
underscore เออ
อ่า
นะอ่ะโอเค
นั่นแหละ
ได้อ่ะเริ่มเลยดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะโอเคนะคะจากคุณเสาเขตปะเออ นั่นแหละนะคะนะคะ
อ่าอ่าถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัย
ถามว่าพี่อายุเท่าไหร่น้ำหนักด้วยงับ
อายุเท่าไหร่อายุสิบสองค่ะน้ำหนักสี่สิบก็ปกติสามสิบเก้าถ้าขึ้นมาโลนึง
ต่อไปนะคะอันนี้ไม่รู้เป็นคำถามหรือเปล่านะจากมอร็อกซี่ไม่สิคำถามกวนไปแค่จะบอกว่าหายไวๆอันนี้ก็แค่เหมือนบอกนะว่าหายไวๆ
ขอถ่ายรูปด้วยได้เปล่า เพื่อนพี่ไม่รู้ว่านางฟ้ามีจริง
อันนี้ไม่ใช่คำถามอีกไหมฮะอันนี้คือ
ยี่สิบหก ขอถ่ายรูปด้วยได้เปล่า
คุณจิรัตน์สุภานะฮะสุทธิกุลนะเป็นตากุ้งยิงเหรอคะหายไวๆนะคะเป็นตากุ้งยิงค่ะ
ค่ะไป โอเคขอบคุณค่ะ
เออตัดไปเลยมัฟฟิ่งแซบนะคะถามว่าอยู่ปออะไร
อยู่ปป
ปออะไร
ปหกกำลังจะขึ้นมหนึ่งค่ะถอด
โอเค
อ่าต่อไปจากคุณ
รองเท้า
ดับเบิลยู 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 ทำยังไงให้สูงขึ้น
ก็นี่ก็ไม่สูง
ทำไงให้สูงขึ้น ก็ต้องโภชนาการไหม
<laughs> คือ ใช่คือต้องบอกว่าตามหลักนะ
เออโภชนาการ
โปรตีนมันจะทำให้สูง โปรตีนมาจากไหน ถั่ว นม ไข่ เนื้อสัตว์ ต่อไปจากคุณออย ที เค พี อาร์ ที ซี โอ้ แต่ละคนตั้งชื่อยากจังเลยนะคะ มีแผนจะจัดฟันไหมฮะ
ใส่ตอนนี้ใส่เป็นอะไร อี เอฟ line อยู่
ใช่ค่ะได้ได้ผลไหม
อะไรเป็นจัดฟันเด็กค่ะจัดฟันเด็ก
ใส่แล้วเป็นไงได้ผลไหม
ก็มันขึ้นอยู่กับว่าใส่หรือไม่ใส่แต่ว่าช่วงเนี้ยตอนเนี้ยคือหนูเปลี่ยนเป็นชิ้นใหม่แล้วใช่ไหมมันใส่แล้วเจ็บก็เลยกลับไปใส่ชิ้นเก่า
อ่าคุณพราวทินนี่นะคะถามว่าน้องเกดเป็นไร
เป็นตากุ้งยิงค่ะ
เป็นตากุ้งยิง
ตาที่ผ่ามาเนี่ยเจ็บไหมคะ
คือถ้าพูดถึงตอนทำก็คือเจ็บตอนฉีดยานะคะเจ็บจิ้มใช่ไหมเสร็จแล้วเขาต้องกดอ่ะหนูก็เลยกดแบบหัวเลยกดตามไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เก่งอย่างเงี้ยแล้วทำจริงๆอ่ะหมอเขาบอกเขาใส่ยาชาเยอะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเขาทำแรงมากแบบกึดกึด
ก็ไม่ได้ไม่เจ็บไง
หมอบอกว่าถอนรากถอนโคนครั้งนี้ต้องเอาให้หาย
ต้องเอาให้เสร็จ ดาเนียนะคะน้องดาเนียถามว่าเกรซสอบติดโรงเรียนปัญญารัตน์ไหมครับแล้วค่าเทอมเท่าไหร่เหรอครับ
สอบติดค่ะแต่ว่าสอบติดเพราะมั่ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะที่ดู
ก็
นี่
จอ
แบบครั้งแรกอ่ะเออตั้งใจคิดว่าจะติดใช่ไหม
พูดให้แบบ อ่า
แล้วมันนั้นไม่ติดมามาก็เลยแบบเออครั้งที่สองมันเหนื่อยมามา
อ่า อ่าแล้ว
ก็เลยแบบเออครั้งที่สองอ่ะไม่ตั้งใจเท่าครั้งแรกแล้วก็พอไปถึงห้องสอบอ่ะ มันก็แบบอะไรไม่รู้อ่านโจทย์แล้วงงก็เลยแบบเออใช้เซนส์เดาเอาแล้วมันก็ถูก
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้ป๊าป๊าเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยฮะ
ไปบอกโรงเรียนไปบอกโรงเรียนปัญญารัตน์ให้ยึดคะแนนคืนไม่ต้องเข้า
อะไร
ไปอยู่โรงเรียนวัดดอกไม้
เวียนหัว อ่ะแล้วค่าเทอมเท่าไหร่
ค่าเทอมเท่าไหร่
มามาตอบสิ
ค่าเทอมเนี่ย
แสนห้าแสนห้าหน่อยหน่อย
เอาเฉพาะค่าเทอมอย่างเดียวแสนห้ากว่าๆค่าอาหารอีกเทอมละหมื่นหนึ่งก็เป็นประมาณแสนหกกว่า
เออ ปีแรกเนี่ยต้องมีเข้าค่ายปรับปรับตัวอะไรสามหมื่น
สามหมื่นห้ามีค่าอุปกรณ์อีกเจ็ดพัน
ค่าเครื่องแบบอีกเท่าไหร่
ค่าเครื่องแบบอีกประมาณหกพันกว่าบาท
มีค่ามัดจำคอมพิวเตอร์อีกนะอ่ะต่อไปคุณ
เกลียดอ่ะ
ทีจุธาที ทีจุธาเตยนะพี่เกตใช้ลิปยี่ห้ออะไรคะสีอะไรเบอร์อะไร
ใช้ทุกยี่ห้อค่ะ
เฮ้ยตอบดีๆต่ออย่าอย่าตอบว่าทุกในยี่ห้ออ่ะใช้อะไรบ้างอ่ะ
อ่าอ่าอ่า คือแบบ ลิปอะมีมีมีเป็นร้อยเป็นพันแท่งแต่ว่า
มีเป็นร้อยเป็นพันแท่งเลยเหรอโอ้โห
มันก็คือแบบเออเข้าใจว่า
เยอะให้จำคำจำกัดความว่าเยอะ
อ่านั่นแหละเยอะมีสองยี่ห้อหลังๆที่ใช้อะแต่ว่าอันหนึ่งอะจำยี่ห้อไม่ได้แต่ว่ามันเป็นลิปกลิ่นพีชอะ
อืม
ที่แบบมันเป็นของญี่ปุ่นอันนั้นอะจะใช้ตอนกลางคืนเอาไว้ทาตอนกลางคืนเป็นสูตรตอนกลางคืนอะไรเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าหนูอะชอบใช้บางทีแบบถ้าไม่ได้ไปไหนเงี้ยก็ทานั้นอยู่บ้าน
อืม
โอเค
เป็นลิปที่ใช้หมดครั้งแรก
โอเคคนต่อไปชื่อฝ้ายสหาหึม <laughs> นะเคยกวนตีนเพื่อนไหมเคยไม่เคย
เคย
เคยบ่อยไหม
ก็กวนไปกวนมาแต่แบบเออมันก็คือมันคือปกติ
อ่ะ โอเคคุณ I love you dot เออนะฮะเออเนี่ยก็ถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ไก่ถ้าสมมติไม่มีไก่ไข่ก็ไม่ได้
ไก่ อ่ะแต่ไม่มีไม่มีไม่มีไข่แล้วไก่จะออกมาอย่างไง
ก็แล้วยังไงก็ถ้าสมมติว่าแล้ว ลอง search Google สิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คำถามนี้เถียงเท่าไหร่ก็ไม่จบนะ
อ่ะไม่จบไม่จบอ่ะอ่ะต่อไป
ก็ไม่งั้นถ้าสมมติว่า
ให้
ตัวแรกใช่ไหมมันจะเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากไข่เหรอไข่ผลิตไก่ได้ไหมไม่ ไข่ก็คือเอาไว้หุ้มอย่างเดียว
ไข่ผลิตไก่ได้ไหมมันก็ได้ปะ
ถ้าสมมติมีมีอะ
ไม่คิดบ้างเหรอว่ามันอยู่ดีมันก็แบบทุกคนมามามาจากไข่ไข่แล้วก็เกิดแคลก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 ออกมา
เฮ้ย
โอ๊ยตอบไม่ได้หรอกยากมาก
อ่ะ ลิสตอรี่ เออน้องเกรนดื้อมากไหมน้องกี่ขวบแล้ว
อ่า
น้องเก่นมีมีดื้อนะ
มีงอแงแหละตาม
เออ
ตาม
ปกติ
งอแง
ภาษาเด็กๆค่ะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบเออจะแสบซน
อืม
แต่ก็น่ารักนะ
มากกว่า ใช่
อือหืออายุเท่าไหร่รู้ไหม
หนึ่งขวบสามเดือนสี่เดือน
หนึ่งขวบสี่เดือนค่ะ I am Bo นะคะปูอะไรแล้วนอนได้อันนี้คือคำถามใช่ไหมคะ
เอาเขาถามคุณกวนเนี่ยตอนแรกเขาให้ถาม
ปู
อ๋อ ปูอะไรแล้วนอนได้เนาะ
ปูอะไรเออ
ไม่งั้นฝุ่นเยอะ
อ่ะ
ปูเสื่อเอออ่ะโอเค
ชายาพานีโอ น้องเกรซโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
เป็นเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะเพราะแบบเออรู้สึกว่าทำแล้วก็โอเค
เพราะว่าทำอย่างอะไรอย่างอื่นไม่น่ารอด
เออ
<laughs> อ่ะตามป๊าป๊าบ้าง
ไม่แต่อยากฝากน้องๆไปนะอยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องขยัน
เออ แล้วก็มาเรียนเรียนกับพ่ออินนะคะพ่ออินเปิดคอร์สสอนแล้ว Creator Builder Thailand นะคะข้าวหนมข้าวหอมจังนะถามว่าถ้าพระเจ้าตากกู้กรุงศรีไม่ได้แล้วกู้กสิกรได้ปะ
มัน ใช่ Creator Builder Thailand
ได อืมได้
คืออันนี้กวนจริงนะคุณออสออนสี่แปดนะถามว่าทำไมเกสเป็นผู้หญิงห้าห้าคืออะไร
เออ
ทำไมเกสเป็นผู้หญิงห้าห้าก็เป็นผู้หญิงไงเนาะ
อืม
จะเป็นผู้หญิงหกหกก็คงไม่ได้นันทวันลิก้านะคะถามว่าสูงเท่าไหร่อันนี้ตอบให้ไปแล้วเนาะร้อยห้าเอ็ดร้อยห้าสองประมาณนี้อ่ะ
ร้อยห้าเอ็ด ร้อยห้าสาม
นนทดา
น้องเกดมี
คุณสิงห์
เพลงจีจี
น้องเกรซมีเพลง จี จี เพลงโปรดไหมคะ
เพลงจีจีอ่ะเพลงเพลงโปรดไหมอ่ะอ่ะมีเพลงจีเพลงโปรดไหม
เพลงโปรด เพลงโปรดตอนนี้เหรอตอนนี้
แปะแปะที่หัวใจป่ะ
อ๋อไอเพลงแปลหัวใจก็พอดีก็เลยชอบฟังนะคะ
แปะ มีของอาร์มี่ไหมของอะไรนะ บี ที เอส มีไหม
Magic Shop ยังยืนหนึ่งในหัวใจ
ten underscore สิบสอง
อ่า ten underscore สิบสองถามว่า
สรุปจะ ten หรือ twelve คะ
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำนาอะไรมากที่สุด
เออนี่น่าสนใจทำนาอะไร
นา
นาฬิกานาฬิกาใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่าอ่าเออเออ
มันมัน ดับเบิลยู อาร์ ที
ดับเบิลยู อาร์ ที อ่ะถามว่า
ออมเล็ตทำไมถึงเป็นตากุ้งยิงเรื้อรังเหรอคะ
อันนี้ตอบสิ
เพราะมันไม่ยอมหายก็เลยเป็นเรื้อรัง
เพราะว่ามันไม่รักดี
เออยาเยอะก็ไม่กินอืมโดนโดนเป็นชุดอ่ะ
อืม
พานิช ดอท ไอ จี รับสมัครคนคุยเพิ่มทำไม
เฮ้ยอ่านดีๆดิรับสมัครคนคุยเพิ่มไหมครับ
แล้วสมัครคนคุยเพิ่มแปลว่าอะไรจะมาจีบเหรอ
ฉันรู้จักคุณไหมคะฉันไม่รู้จักคุณค่ะ
หมายถึงว่าเขาอยากจะมาคุยด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าประมาณนั้น
อ๋ออ่ะก็มาคุยกันนะอ่าอ่าคุยทางไอจีก่อนแล้วกันอ่ะ
จาก
ใช่
คนต่อไปทนหลิว
อ่ะ
เจ
ทำไม เอ้ย ทำไมได้เป็นรอพอ
โอ้ยเพียกับกายอ่าน
ทำไมไปโรงพยาบาล
ทำไมได้เป็น
ทำไมได้
อีกครั้งคะน้องเกด
เออ
โอ้
ก็เพราะว่าเป็นตากุ้งยิงอีกครั้งค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องไปหาหมอนะคะ
เลยต้องไปผ่าตัดตากุ้งยิงครั้งที่สามแล้วนะคะอ่ะ
มาป
M P A L Z Q
เปิดเทอมยังงับ
โรงเรียนเปิดเทอม
ไม่ยังไม่ปิดเลยค่ะของเกสเนี่ย
ยังไม่ปิดเทอมจบปหก
ใช่ยังไม่ปิด
และยังไม่เปิดเทอมจบมหนึ่งแล้วก็ยังต้องเรียนสองโรงเรียนทับกันเราจะแบ่งแยกร่างกันไปเรียนยังไงคะเกรซ
โอ้ย หมาออนไลน์ก็เรียนทำไม
เปิดออนไลน์สองจอเลยอ่ะจะไป
ดาเนีย
จาก
ดาเนีย underscore หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งตอบเจ้าหน่อย เกสสอบติดโรงเรียนปัญญารัตน์ ไหมแล้วค่าเทอมเท่าไหร่
อ่ะอันนี้ตอบไปหมดแล้ว
อันนี้ตอบตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
อ่ะ
นะคะ
อ่ะอันนี้ถาม
มันก็หมดแล้วปะ
จบ
จบค่ะอ่ะ
ใช่
ที่แบบถ้าสมมติมีคำถามอย่างนี้มาก็แบบ
ไอจี
บางทีไม่ได้ตอบลงใน ไอ จี แต่ว่าจะมาทำคลิปตอบเป็นอย่างนี้แทน
นี่
ใช่ค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะช่วยถามคำถามกวนๆจริงๆหน่อยได้ไหม
เออเดี๋ยว
อยู่ที่ที่คอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำทำเป็นแบบให้ตอบเร็วๆ
อืม
แบบภายในสามวิ
ใช่ยกตัวอย่างที่คำถามกวน
เนาะใครเนี่ย เช่นนะจังหวัดอะไรมีขนมหวาน
มีขนม ครับ
ๆอ่า
เอออย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวต้องเราจะต้องมานั่งตอบกันอย่างเงี้ย
หรือโดเรมอนกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออแบบอย่างเงี้ย
อ่า นี่กลัวแล้วใช่ไหมอ่า
เออคำถาม
โอเค
โดเรมอนกลัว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 
อ่ะ
กลัวปลาแซลมอน
เพราะว่าปลาแซลมอน
โอเคชัวปลา ชัวปลาเพราะปลาแซลมอนอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ
อ่ะ โอเค ปิด นะคะ
เออ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดเอ้ยกดกระดิ่งนะคะ
เฮ้ยดี
อ่า
ก็ฝาก
ไป follow ไอจี
ไอ จีไปด้วยใช่
ด้วยนะคะของ ทู Madames มัน and underscore ทู Madames
แอนเดอร์สกอร์ธรรมดาม
นะคะกายอักก้านะคะของของเกณฑ์อิสลาเกรนอิสลานะคะ
ใช่
ส่วนของยูโรก็
เกนิสลานุวัฒน์
เอออิสลานุ
แม่ มัวมาก
ยูโร
อ่ะก็ ไป follow ได้นะคะ
ติ๊กติ๊กตอกด้วยนะทุกคนเลยนะอ่าวันนี้ไปดีกว่าปะ
อ่า ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย